กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ PP gamer สุวรรณนาคินทร์นะครับผม แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่น roblox กันนะครับ Welcome to roblox เราจะเข้านี่ อย่าถามนะตอนนี้ผมเปิดทีวีในห้อง เข้ามาแล้ว มีด่านอะไรสนุกสนุกไหมผมเล่นแต่ในคอมไม่ได้มาเล่นในโทรศัพท์นะ เนี่ยมันจะแหลกเปล่าเนี่ยโอ้ เดี๋ยวไม่ค่อยจะเข้า งั้นเราเล่นอะไรดีช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ งั้นวันนี้เราก็จะมาเล่นอันนี้ จอยเซิร์ฟ โอ้ แป๊บเดียว1 นาทีแล้วอ่ะ จอยแล้ว โอเคมาเริ่มเลยนี่ ผมเรียกว่าเลิศเดอะฟาสที่เคยเล่นในโทรศัพท์ เยอะด่านนี้ไม่แหลกดีนะ ดีแต่มันน่าเบื่อเนี่ยแหละมันต้องขับรถ เอาบูนบูนมันดิฟได้ด้วยนะ อ้าวชนเดี๋ยวดิฟให้ดูจะไปสนามแข่ง ดี แล้วผมว่าไหนก็แหลกตายดิ โอเค บืน ดีบู นี่เป็นไง เป็นไง เนี่ยโอ้โหแหลกเทพเจ้า อีหลบไปสิสัตว์ ไอ้เหี้ยมันจะมานั่งกับกูอีก ขอโทษนะครับ เดิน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  โอ้ ตื่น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 อ้าว แหมน่ะจิ้วจิ้วจิ้ว โอ้ นั่นนอน นอน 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 นอนดิบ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 คันเซียนคันเซียน ถ้าเพื่อนผมดูอยู่ก็สวัสดีด้วยนะ ฟิกอะฟิกฟิก ฟิกอาจจะดูอยู่ถ้าผมลงคลิปนี้ไป เว้ยช่วยกดติดตามด้วยนะ ผมทำคลิป ไม่ ว่าราคาตั้ง200,000แบบใหญ่นะ ก็เล็กอยู่ดีโอ้เราจะฟาด โอ้ยกหน้ายกหน้า ซิ่งไปแล้ว ซิ่งไปแล้วไอ้ดิฟ นี่ เนี่ยปราบเซียนมีพี่แล็บ โค้งปราบเซียนจำได้ โอเคเราไปเล่นด่านต่อไปกันเลย เล่นก่อน โอเค โหอะไรเนี่ย อันนี้เล่นไม่ได้มันต้องเล่นในคอม เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวกำลังค้าง นี่ต่อไป5 นาทีแล้วนะนี่ อะไรดี พิซซ่าไหม อันนี้ดีกว่า เพ ผมอาจแค่11 นาทีผมก็จะเลิกแล้วนะ โอเคป่ะ เพราะอันนี้มันเป็นเวลาจำกัด โอ้ loading อยู่ loading โอ้โห แหลกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เข้าแล้ว สวัสดี โอเค แหลกไปหน่อยนั่นแหละข้อเสีย ใครมันโอ้โหตัวเล็กขนาดนี้โอ้แหลกขนาดนี้ เจ๊กูออกเลยมั้ยเนี่ย โอ้โห แหลกได้ใจดีแฮะ โคตรได้ใจเลย ประชด What the fucking shit ถ้ากูตกลงไปกูจะเป็นไงวะเนี่ย กูตกปลา โอ้ตกปลาได้ โอเค จบยังไง ไม่ดีกว่าว่ะ มันแหลกอะ ตกปลาขนาดนี้โอ้โหถือเบ็ดตกปลาออกมาด้วย เราจะไปดูโอ้แอดมีคนแอด ไม่ติด แอดแล้วในคอมผมมีเพื่อนตั้ง110คนฟังดีๆนะ110คน จนมีคนแอดมา เพิ่มอีก30 40กว่าคนแล้ว ก็รวมเป็นก็150คน โอ้ใครนั่งรถเข็นมาขอไปด้วยนั่งรถเข็นไอ้เข็นไอ้เข็น ไอ้ขาด้วน โอเคผมได้เรื่องแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเล่นด่านต่อไปดีกว่า คือหนึ่งคลิปผมจะเล่น3ด่านแล้วกันจัดนี้ให้ หนึ่งคลิป3ด่าน ดูเวลาดูข้างบนหัวบน ขวาแท็บเล็ตได้เลยนะ กูไม่ต้องการโฮม เอาด่านอะไรดี เอาด่านอะไรดีเอาด่านอะไรดี โปเกมอนเล่นไม่เป็น บอกง่ายๆนะโปเกมอนเล่นไม่เป็น อันนี้แม่ไม่เอามันตอนนั้นเข้าไปแล้วมันก็แหละ นี่คือ EP 2นะตอนแรก EP 1มัน อะไรมันบอกว่าเวลาเกินอะ เนี่ยอีกแค่2 นาทีเองเนี่ยอะไรดีสกายวอลไหมสกายวอลนะ โอเคไปสกายวอล พอได้ ก็มันแหลกนะมากเอ้ยไม่ต้องเข้า VIP ไม่ต้องเข้า VIP โอ้เริ่มแหลกแล้วล่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ใครเล่นโทรศัพท์แล้วไม่ตายนี่คือว่าเก่งมากเลยมันแหลกขนาดเนี้ย จริงๆนะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะถึงด่านต่อไปดูสกายวอลให้ดูแมปสกายวอลอันนี้ เหมือนสกายวอลในคอมเป๊ะๆแต่แค่มันเป็น Roblox แต่ไม่มีอะไรนะ ไม่มีของกล่องอันนี้มันจะมีแต่ ของในตัว ก็เสียหน่อยถ้าเปิดกล่อง Roblox ได้นะโหจะดีมากเลยแหละ โอ้ย11 นาทีแล้วแถมให้อีกนิดนึงกัน โอ้ยเมื่อกี้เห็นไหม หนูไม่มี Robux จะเริ่มด่านต่อไปเมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อไหร่จะเริ่ม โอ้รอไปหน่อยครับรอ ไปหน่อย แต่ดูคนข้างล่างดีกว่านี่ ดูที่เขาจะทำอะไรกัน มีคนขุดอยู่นี่ด้วย โอ้นี่มีชุดเกราะมีที่ขุดเพชร นี่ จะใช้สั้นในอย่างเดียวเลยเหรอ แบบธนูอ่ะมันก็เหมือนแค่สไนอ่ะ ยิงเลยยิงเลยยิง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  ยิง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  ตัวไม่นั่นน่ะ ขุดไม้มันขุดไม้อยู่ ยิงมันยิงไม่โดนขนาดนี้มันก็กากแล้วล่ะ โอ้ยนั้นก็วันนี้ก็ ไปแค่นี้ก่อนโอเค สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วย